อ่ะวันนี้นะคะ เราก็จะเปิดรายการก็หาสโนว์ไปไหนก็ได้ อ้ว ฉันเบาอะไรบ้าง เปิดรายการ ค่ะพบกับสโนว์ไปไหนก็ได้เย้วันนี้นะคะเราอยู่ที่บางพระ บางพระเมาเทนนะคะบางพระเมาเทนนะคะเกือบนึกชื่อไม่ออกนะคะ
เดินทางกี่นาทีจากถึงบ้าน
เออสิบสี่นาทีค่ะโอ้โหแบบ เฮ้ยมันอยู่ใกล้บ้านเราเองแต่อยู่ข้างๆสุสานค่ะ จริงค่ะ อุ้ยแล้วบรรยากาศดีนะคะแล้วก็กางเต็นท์นะคะแล้ววันพรุ่งนี้เช้าเราไม่รู้ว่าเราจะได้ตะลุยต่อหรือไม่ตะลุยต่อนะคะจะไปขี่รถ เข้าวัดกาแฟหรือว่าเที่ยวเที่ยวต่างๆให้ชมวิวล่ะค่ะเราไม่รู้ว่าเราจะได้ไปหรือไม่ได้ไปคะรอลุ้นกันค่ะ ว่าวันนี้อากาศดีมากเขาเขาเขียนให้ด้วยแต่แต่ตอนกลางคืนเขาบอกว่าตอนกลางคืนอ่ะเดี๋ยวมันจะเริ่มแสงค่ะเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ห้ามทิ้งไว้ได้เด็ดขาดนะคะที่กดแค่เตือนอะไรเนี่ยประเพณีชาวดก มันสวยปะ มันสวยตาลายเลย
ลูกตาลายแล้ว
ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวแล้วนะคะจะพาไปดูเต้นดูดาวไปกันเลยค่ะ สนุกมากเจอกันพี่น้ำค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามสนุกไปไหนก็ได้บ๊ายบาย